เตรียมเอเคอร์วิทนะคะ แล้วก็จะมีผงนัวนะคะ น้ำตาลนะคะ ถั่วลิสงนะคะตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดหรือไม่ละเอียดก็แล้วแต่ชอบเนาะของอูจะละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกผัดนะคะ หมายถึงว่ามันเป็นพริกผัดนะคะ เอาไปคั่วแล้วก็เอามาตำแล้วก็มาผัดกับน้ำมันนะเนาะจะใส่เพื่อความเผ็ดนิดนึงเนาะอูจะใส่นิดเดียว อันนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำกะทินะคะ นี่ส่วนประกอบทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะคะ เราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ขั้นตอนการทำเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เครื่องแกงลงไปคั่วเนาะ ลงไป ผัด อันนี้น้ำมันก็ร้อนนะคะ แต่อย่าปล่อยให้ร้อน จนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องแกงมันจะกระเด็นเนาะ เราก็ค่อยๆผัดไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ค่อยผัดไปแบบเนี้ย ใช้ช้อนเนาะ แป๊บนะคะ เดี๋ยวจะเบาแก๊สลงนิดนึงเนาะ เราไม่เน้น ร้อนจนเกินไปนะคะ นี่ผัดไปสักแป๊บนึง จะเรียกซอสนี้ว่าซอสถั่วลิสงนะคะ เพราะว่า คิดค้นขึ้นมาเองทำเองเนาะ ลองทำกันเอง แล้วก็แฟนเป็นคนที่ไม่ชอบกินซีฟู้ดแต่แฟนชอบมาก เมนูเนี้ยกิน3วัน4วันติดเลยค่ะ แฟนชอบมากๆ ก็เลยอยากจะเอามาบอกวิธีการทำให้เพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไทยก็ได้นะคะทำตัวนี้ค่ะ ซอสตัวนี้อร่อยมากนะคะ แฟนอูไม่กินซีฟู้ดยังติดใจเลยค่ะ อูเรียกมันว่าซอสถั่วเนาะถั่วลิสงเนาะ ถั่วลิสงนี่มันเป็นถั่วลิสงที่เขาคั่วสำเร็จแล้วนะคะ แล้วอูก็เอามาตำแล้วมาผสมกับซอสตัวนี้ พอคั่วเครื่องผัดเครื่องแกงไปได้สักพักหนึ่งนะคะก็ใส่ถั่วลิสงลงไปผัดตามเลยนะคะ รวมกันเลยนะคะเอาให้เข้ากันเลยเนาะ นี่ นะคะ ไฟไม่ต้องแรงเนาะไฟไม่ต้องแรงนะคะเพื่อนๆเอาไฟอ่อนๆเนาะ ตอนแรกก็ตั้งแรงๆไว้ก่อนแหละแล้วก็ลดลงมา ของอุระดับ9เนาะคือแรงสุดแล้วก็อุ จะลดลงมาให้เหลือ3หรือ4นะคะให้มันยังร้อนอยู่ไม่ให้มันดับไปซะทีเดียวเลยเนาะแต่ว่า เราจะค่อยๆทำเนาะ เราจะไปเร่งอีกทีนึงตอนที่ว่าเราใส่ เจ้าตัวนี้ลงไปนะคะ เราค่อยไปเร่งมันอีกทีนึงให้ ซอสมันเข้าไปข้างในเนาะแล้วก็ ให้เจ้าตัวนี้มันร้อน ด้วยนะคะ ว่าตัวเนี้ยที่อูซื้อมาเนี่ย ตัวเป็นๆอ่ะ มันหมดนะคะเราก็เลยซื้อแบบว่าที่เขา ต้มมาแล้วเนาะ ที่เขาแพ็คในใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้อะมานะคะ แต่มันกินได้เหมือนกันนะคะรสชาติเหมือนกันแต่อูก็อยากจะกินแบบว่าสดๆเนาะแต่ว่ามันไม่มีนะคะช่วงเนี้ยของมันขาด นี่ค่ะ กวนไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องนานเนาะ นี่ ถั่วเนี่ยมันเพิ่มความมันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แฟนอูขอร้องให้ทำอีกทั้งๆที่กินไปเมื่อวันก่อนนี่เองเห็นไหมที่อู ถ่ายคลิปให้ดูอ่ะบ้านญาติแล้วมากินบ้านตัวเองแล้วก็ อันนี้จะให้ทำอีกแล้ว เขาบอกเขาชอบมากซอสตัวนี้อร่อยมากเขาว่าอย่างนี้นี่ค่ะ อูไม่รู้นะว่าใครเคยทำแล้วมั่งแต่ว่า เท่าที่ทำเนี่ยอูคิดว่าอูไม่เคยเห็นใครทำเนาะ แต่ถ้าใครทำแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะถ้ารู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แค่อยากจะมาบอกเคล็ดลับดีๆเนาะของคนที่อยู่เมืองนอกเนาะ ว่าเจ้าตัวนี้กินกับซอสอะไรถึงจะอร่อยอย่างเงี้ยนี่ แล้วก็ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ โอเคอูก็ตั้ง สักพักหนึ่งแล้วมันเดือด ปุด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 นิดนึงแล้วค่ะเห็นไหมเราไม่ต้องให้มันเดือดจนแบบว่าเดือดแรงจนแบบว่าอย่างนั้นนะคะมันจะกระเด็นเนาะ แล้วมันก็สุกเหมือนกันนะคะอันนี้อูก็จะใส่กะทิลงไปนะคะนี่ ใส่ลงไปตามชอบเลยนะคะแต่อย่าไปใส่เยอะจนเกินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวซอสมันจะไม่ติดกับตัว เจ้าตัวนี้เนาะเจ้าตัว ที่เราจะใส่ลงไปเนี่ย เราใส่ให้พอแบบว่าน้ำขลุกขลิกพอนะคะ อย่าไปใส่เยอะจนเจิ่งนองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้มเป็นแกงไปซะเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายเหมือนผัดนะคะ เนาะเหมือนคั่วกลิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ เราจะไม่เน้นน้ำ เยอะเนาะ สาเหตุที่อูใส่กะทิ เพื่อความมันเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างมันลดความเค็มของซอสตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าซอสตัวนี้ที่เขาทำมาขายเนี่ยที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยมันจะมีรสชาติค่อนข้างเค็มนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ขอย้ำเน้นว่า ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วนะทุกคน เราใส่เป็นพวก ผงนัวเอานิดนิดนึงแล้วก็น้ำตาลเนาะไปตัดความเค็มเอาเนาะแล้วมัน เวลา ผสมกับเจ้าตัวนี้มันจะเข้ากันได้พอดีกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ โอจะใส่แค่นี้พอ น้ำกะทิ แล้วก็รอให้มันเดือดสักนิดนึงแล้วอูก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ พอ เดือดปุดๆแล้วใช่ไหมคะเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เครื่องปรุงเนาะ เราจะปรุงให้เสร็จก่อนที่จะใส่ เจ้าตัวนี้ลงไปนะคะเราปรุงให้เสร็จเรียบร้อยเลยเอารสที่เราชอบเลยเพราะว่ารสที่เราชอบเนี่ยพลัมผสมกับเจ้าตัวนี้มันจะพอดีเลยนะคะ นี่แล้วแต่ชอบเลยเนาะกูก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ ผงนัวไปก่อนเนาะเมื่อกี้แล้วก็น้ำตาลนิดนึงก่อนนะคะแล้วก็ชิมเอานะเพื่อนๆใครชอบหวานมากก็ใส่มากหวานน้อยก็ใส่น้อยเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะสูตรนี้ไม่มีตายตัวนะคะลองชิมกันเอาเองเนาะ กะเอาเองเนาะ เอารสชาติที่ตัวเองชอบเลยนะคะ นี่แล้วก็คนนะคะให้เข้ากันเลยแล้วก็ชิมอีกทีนึง เนาะนี่ ซอสตัวนี้อร่อยมากนะคะเพื่อนๆการันตีเลยนะคะอันนี้ถ้ามีใบมะกรูดสักนิดนึงก็จะดีเลยใส่สักนิดนึงเนาะใส่มะกรูดใบมะกรูดซอยเนาะเพิ่มความหอมแต่ว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะอูจะไม่ใส่ผักชีไม่ใส่ต้นหอมอะไรเลยเนาะเพราะว่า อูชอบแบบนี้ค่ะแต่ถ้าใครจะใส่ได้นะคะ เพื่อความหอมเนาะ นี่เห็นไหม ของอูได้แล้วนะ รสชาติพอดีเลยค่ะ อร่อยมากเดี๋ยวรอเดือดสักนิดนะ ได้ที่แล้วอูก็จะใส่ นี่เลยค่ะเจ้าตัวนี้ลงไปเลยนะคะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ใส่ไปเลยเนาะแล้วก็ผัดเลยค่ะ นี่เลยค่ะกับซอสเลยนะคะผัด ให้มันเข้ากันเลยนะคะ ซอสมันก็จะเข้าไป ข้างในเนื้อข้างในตัวมันนะเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะไม่ต้องแกะด้วยมือนะคะคือกัดกัดกัดแล้วก็ดูดกินเนื้อได้เลยนะคะทั้งตัวทั้งหัวทั้งกล้ามเลยนะคะ มันไม่แข็งนะคะ มันจะมีบางตัวแข็งแหละแต่มันก็ไม่ได้แข็งจนแบบว่าเรากัดไม่ได้อันนี้มันไม่ต้องแกะเหมือนกุ้งนะมันไม่ใช่กุ้งเนาะมันอยู่คล้ายๆกุ้งหรือปูอย่างเงี้ยอันนี้มันน่าจะเป็น สัตว์จำพวกเดียวกับปู ประมาณเนี้ยมันอยู่คล้ายๆปูแล้วมันก็อยู่คล้ายๆกุ้งด้วยอูก็เรียกไม่ถูกเนาะนะแต่เขาเขียนว่า ข้างกล่องว่าแคปปี้เนาะก็ไม่แน่ใจว่า มัน นี่ค่ะแล้วก็ กินอร่อยมากเลยค่ะเนื้อหวานมากนะคะเนี่ยอร่อยมากแฟนอูไม่กินซีฟู้ดนะคะกินกุ้งไม่เกิน2ตัวนะคะยังชอบเลยอะ คิดดูขอให้ทำอีกแล้วอะอาทิตย์นี้ทำ4รอบแล้วค่ะเนี่ย4รอบละ นี่ก็คนไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวอูจะตักใส่จานเนาะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะ ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะเห็นไหมเครื่อง ไอซอสถั่วของเราเนี่ยมันก็จะไปเกาะอยู่ตามตัวของกุ้งอ่ะพอพาของเจ้าตัวเนี้ยไม่ใช่กุ้งสิ เนี่ย เห็นไหม พอเรากัดลงไปเนี่ยซอสมันก็จะเข้ากับเนื้อ อร่อยมากเลยค่ะแฟนชอบมากค่ะ นี่ค่ะยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำให้แฟนๆกินนะคะจะทำให้เมียกินหรือว่าสามีกินก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะเนี่ยลองทำดูกันนะคะอร่อยมากนะคะการันตีเลยค่ะ confirm ว่าอร่อยมากใครทำแล้วก็ มาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ